ค่ะ MEGA สองพันสิบสี่ นี้จะเป็นโครงการที่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่เราอยากให้ตลาดอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ตื่นตัวมากขึ้น จึงมีการจัดประกวด Mobile Application ภาครัฐขึ้นมา โดยได้ร่วมมือกับทางทั้ง Software Park ทาง ซิป้า แล้วก็ทาง เน็ตเทค นะคะ ซึ่งโครงการนี้หวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นักพัฒนาซอฟต์แวร์ได้มีเวทีในการที่จะเสนอหรือแสดงผลงานของตัวเอง โดยเฉพาะ การพัฒนา mobile app ที่ในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเทคโนโลยีหรือเป็นแนวทางการให้บริการที่มาแรงมาก แต่ในตลาดภาครัฐเรายังไม่ตื่นตัวเท่าที่ควร ก็หวังว่าจากโครงการนี้จะทำให้นักพัฒนาซอฟต์แวร์ก็มีโอกาส เจ้าของบริการอย่างภาครัฐเองก็จะมีนักพัฒนาซอฟต์แวร์ที่มีความพร้อมที่จะป้อนบริการต่างๆ หรือป้อนป้อนซอฟต์แวร์ที่ที่คิดว่า ตรงกับความต้องการของประชาชนให้ภาครัฐสามารถที่จะเอาไปให้บริการกับประชาชนหรือภาคส่วนอื่นๆได้ค่ะ
ค่ะ ทีนี้คิดว่าในปัจจุบันตอนนี้ค่ะสถานการณ์แอปพลิเคชันของเราเนี่ยมันได้รับความนิยมยังไงบ้างคะ
จากที่ทาง EGA เราได้มีการสำรวจดู Mobile Application ทั้งหมดของภาครัฐเนี่ยพบว่ามีประมาณร้อยกว่าตัวนะคะ แต่ที่ Active จริงๆ หรือประชาชนให้ความสนใจที่มีการดาวน์โหลดไปใช้เนี่ยมีประมาณแค่ หกสิบ กว่าตัว ซึ่งท่านสามารถจะ เห็นได้หรือว่าดูได้จาก ใน Mobile Application หรือ Mobile Application Center ของเราจะเห็นว่ามีอยู่ หกสิบ กว่าตัวเอง ดังนั้นโครงการนี้ก็หวังว่าจะทำให้มีการตื่นตัวหรือภาครัฐตื่นตัวมากขึ้นที่จะมีการพัฒนาบริการในรูปแบบที่เป็น Mobile Application ค่ะ
ค่ะทีนี้ถ้าหลังจากเสร็จสิ้นโครงการนี้แล้วเนี่ยแอปพลิเคชันเหล่านี้จะไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง
ค่ะ จริงๆโครงการนี้ผลจากการประกวดเนี่ยผู้ที่ผ่านการคัดเลือกหรือว่าผู้ที่ได้รางวัลเนี่ยผลงานที่ได้เนี่ยอาจจะยังไม่ใช่แอปพลิเคชันที่พร้อมใช้ได้ทันที หลายๆแอปอาจจะออกมาในรูปแบบที่เป็นเพียง prototype ดังนั้นทาง EGA เราก็คงจะต้องมีการร่วมมือกับผู้ที่ประกวดหรือผลงานที่ชนะเนี่ยมีการพัฒนาต่อยอดให้เป็นบริการที่สามารถจะใช้งานได้จริงนะคะ ซึ่งนอกจากนั้นเนี่ยผลงานไหนที่น่าสนใจเราอาจจะมีการส่งประกวดในเวทีนานาชาติอีกด้วยค่ะ
ค่ะทีนี้คำถามสุดท้ายนะคะแนวโน้มของแอปพลิเคชันที่จะได้รับความนิยมจริงๆในบ้านเราคิดว่าน่าจะเป็นแบบไหน
ค่ะ จากที่เรามีการสำรวจนะคะว่า mobile app ที่ประชาชนอยากได้มากที่สุด สิบ อันดับแรกเนี่ย จริงๆเราได้มีการแถลงข่าวเปิดตัวไปแล้วนะคะ ซึ่ง ถ้าจำไม่ผิดก็จะมีตั้งแต่ในกลุ่มที่เกี่ยวกับเรื่องของการขนส่งเรื่องเดินทางการตรวจสอบเส้นทางนะคะ ด้านสาธารณสุข เรื่องของการตรวจสอบสิทธิประโยชน์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับประชาชน รวมถึงเรื่องของซอฟต์แวร์ที่อำนวยความสะดวกในการชำระสาธารณูปโภค แล้วก็น่าจะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของภาษีด้วยนะคะ อันนี้เป็นหลักๆเท่าที่จำได้ค่ะ